Moment นะ
It's not made from crab นะ It's from fish นะ
It's from what?
Fish.
Fish, from fish. Interesting.
Do you think that you wanna eat it again?
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไร
Crab Rangoon.
คือเราอ่ะเพิ่งเห็นอันเนี้ยมาจากช่อง Little Monster เราดูเขาแล้วเราก็แบบอยากกิน คือเราเป็นคนชอบกินปูอัดอยู่แล้ว แต่แดนนี่อ่ะไม่ชอบกิน
It's not my type of taste.
ทีนี้เราก็เลยแบบ แล้วทำยังไงจะได้กิน เพราะว่าถ้าเราทำกินเองกินคนเดียวมันก็ไม่หมดไง แล้วก็เลยบอกแดนนี่ว่าเออแบบ we can film about this and
Could I?
นะแดนนี่ก็เลยแบบเออโอเค
Yeah.
ยอมถ่ายด้วยก็ได้กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบโอเค let's do it เดี๋ยวมาดูกันว่า crab rangoon อันเนี้ยคือเรียกภาษาไทยต้องเรียกว่าไงอ่ะ ปูอัด เอ้ย เกี๊ยวห่อปูอัดชีส ก็เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบคือง่ายมาก มีแค่ 3-4 อย่างแค่นั้นเอง let's go
Let's go.
โอเคทุกคนเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่า นี้คือปูอัดนะคะ ถ้าใครอยู่ในบัลแกเรียอยากไปหาซื้อก็คือ Fantastico
You're not showing it the right way.
โอ้ยรู้ดีอีกแล้วครีมชีสฟิลาเดลเฟียแล้วก็แผ่นเกี๊ยว ซึ่งถ้าใครจำได้ที่เราทำเกี๊ยวทอด คนดีคนเดิมค่ะยังเหลืออยู่ แล้วก็เอามาใช้อันนี้จาก Alex Fish เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เราจะปรุงรสด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือ แค่นั้นเลย ครบจบง่าย easy อร่อย
กรอบจบนี่ใส่อร่อย
โอเค เราจะมาเริ่มจากการหั่นปูอัดกันก่อนนะทุกคน
Ta-dum.
มันอร่อยมากเลยนะ babe you wanna try it?
No. Moment นะ
And you say you can do everything for me.
Oh. Enough, right?
<laughs> Like we gonna do just this หรอกี่ชิ้นเนี่ยสี่
Four.
You don't wanna eat that much เลย
Yeah. I'm full, babe. Today I don't feel like eating. It's one of these days.
ต่อ โอเค แล้วเราก็จะเอามาใส่ในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ You sure that you don't want more?
No, nice.
Can be your snack นะ
It cannot.
Cannot. โอเค และทีนี้เราก็จะมาใส่ครีมชีสนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใส่แค่ไหน ขอเริ่มด้วยครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ ขออีกครึ่งหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย หมดเลยดีกว่า We not gonna use it.
No, I'm not gonna use it.
เออ อ่ะ งั้นใส่ให้หมดเลยทุกคน
Should I be careful?
<laughs> เฮ้ย โอเค เราจะปรุงรสด้วย
Ooh, we're gonna put salt. Yay!
เกลือ แล้วเราก็จะใส่พริกไทย โอเค ประมาณนี้ I'll show you how to do it นะ
Could I?
Can you bring me another plate of this ได้ปะ
A big one?
เออ this one อ่ะ
Yes.
Thank you ค่ะ
You're welcome.
เราก็จะเอาแผ่นเกี๊ยวนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาแตะน้ำ
Put the water in the middle.
โอเค This time we're not gonna wrap the เกี๊ยว the same way แล้วนะ We're gonna have different way.
Yeah, I know.
โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ประมาณหนึ่ง This in the middle.
Around this, in the middle.
แล้วเราก็เริ่มจาก
Wait, wait, wait.
triangle แล้วใช่ไหม
Yes.
แล้ว เออ แล้วได้ละ แล้วก็ปิดตรงขอบนะคะทุกคน ให้มัน <coughs> ปิดตรงขอบอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็อีกขอบหนึ่งมาด้านนี้ แล้วก็เอาขอบนั้นมาชิดกัน แล้วก็แปะแปะแปะปิดรูปิดทุกอย่างก็จะได้ประมาณนี้
Okay. Like this, fine. Okay.
ถูกต้อง
ดีมาก
โอเค You know that is actually it's not made from crab นะ It's from fish นะ
It's from what?
Fish เอ้ย fish.
Fridge, from fridge. Interesting, from fridge.
<laughs>
That's why I like, just my taste is not like fridge, you know. I don't like fridges. Like I hide the TV and the fridge and the other <laughs> electronics from you.
I mean the fish ไม่ใช่ fish Family activity ป่ะ
Try.
Crab Rangoon.
No, you need to give that attitude นะ
Crab Rangoon.
ไม่ใช่ the way that guy do is like crab rangoon.
Crab Rangoon.
ไม่ใช่ You don't have to sing.
Crab Rangoon, baby. Gang, gang. Today we gang, we make crab rangoon, baby.
จะเป็นบ้า
Let's do it, baby. Crab rangoon in the house, yeah? Get it, get it, get it.
You don't like the wrap version?
I don't love you. I love you.
<laughs>
เฮ้ย อย่า move ดิ You destroy my crab rangoon. เฮ้ย I wrapped the wrong way.
You're gonna have one
<laughs> I just เออ ลืมอ่ะทุกคน
last one, huh? I got
ใช่
the
เรียบร้อยทุกคน เราได้ทั้งหมด 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4
15 16 17 ชิ้นถ้วน เดี๋ยวเราไปทอดกันดีกว่า โอเค ทุกคนหลังจากที่เรารอน้ำมันจนร้อนประมาณหนึ่ง ตอนนี้เราจะลองมาทอดกันดูเนาะ เราจะเริ่มจากชิ้นที่แปลกประหลาดที่สุดก่อน
The special one.
โอเคทุกคนตะกี้น้ำมันยังไม่ค่อยร้อน มันก็เลยรอนานนิดนึง อันนี้น้ำมันคือได้ที่แล้ว ใครที่แบบอยากลองทำอ่ะ ลองทำได้เลยนะ คือแบบวัตถุดิบก็หาได้ง่ายมากตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วมันก็ทำง่ายมากจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมากินกับซอสน้ำจิ้มไก่กันด้วย เขาบอกว่ากินกับอันนี้ได้เหมือนกัน ซอสศรีราชาอะไรเงี้ย โอเค
Palanca.
ค่ะเสร็จแล้วทุกคน นี่ ตะกี้แอบเรากินไปแล้ว2ชิ้น ทุกคนเราเอาน้ำจิ้มไก่มาลองด้วย นิดนึงก็ let's try with this one.
Okay.
Let's go. Before you're gonna eat, you need to sing ด้วยนะ
Crab Rangoon.
<laughs> โอเคหูยังร้อนอยู่เลยอ่ะทุกคน ไม่ฮอตหรอ
No.
อ๋อ อืม
It's nice. Even the taste of crab sticks is not my favorite. As I said earlier, when it's fried, the taste is not that obvious.
อืม
It's not smelly,
อืม
and it's just nice in a combination with the Philadelphia.
อืมอร่อยมาก
Wow.
From 10 out of 10, how much you get? How much you give?
8.
8เลยเหรอ
Mm-hmm.
Can change your point of view about this crab stick ป่ะ
Yes.
Really?
2 is because I crab stick. No. It's alright.
ให้ดูด้านใน Without the sauce it's also nice อ่ะ
Mm.
อุ๊ยอร่อยมากอ่ะ
It's nice. It was worth to try.
อืม Do you think that you wanna eat it again?
Yes, I might even offer it to friends because I have friends who like crab stick.
Come. Really?
I like it very much because it's crispy also.
ถ้าสมมติว่าใครอยากลองแบบกินอะไรเงี้ย เออลองทำดู ปกติเราจะนึกแต่แบบเออครีมชีสน่าจะเอาไปทำพวกขนมอะไรอย่างงี้มากกว่าหรือเปล่า พอมันเป็นของคาวที่แบบของทอดอะไรเงี้ยเป็นอีก feel หนึ่งแต่คือรสชาติมันแบบคือมันเข้ากันดีมากๆเลยอะกับปูอัดอะ
I was thinking that I'm gonna try a few
อืม
just for the video, and then I'm gonna continue eating my snack, but now I feel like eating them, all of them.
I thought you prepare to cook only four pieces ไม่ใช่เหรอ
Yes.
น่าเกลียดมากเลยตอนแรกแดนนี่อ่ะตั้งใจจะทำแค่4ชิ้นเว้ยเพราะว่านางไม่อยากกินปูอัด <laughs> ก็วันนี้ประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากกิน ใครอยากลองทำเองอะไรเงี้ย คือทำง่ายมาก อุปกรณ์น้อยมากอย่างที่บอก แล้วก็อร่อยมากด้วย ถ้าสมมติว่าเอออยากมีแบบปาร์ตี้ขนม snack เคี้ยวกรุบกรอบเล่นอะไรเงี้ย
Yeah.
ก็ลองทำกินดูได้ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อร่อยนะ อืม อร่อย
Crab Rangoon. <laughs>